นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมาอนัตตา ติอีณ บัดนี้ จะแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาศาสนธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ในติลักขณกถา กล่าวพรรณนาถึงไตรลักษณ์ หรือลักษณะสามประการ ตามนัยยะแห่งพระบาลี ในธรรมนิยามสูตรติกนิบาตอังคุตตรนิกาย เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี แก่ท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย ด้วยว่าวันนี้ เป็นวันพระ เป็นวันธรรมสวนะ เมื่อถึงวาระเช่นนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระพุทธานุญาตให้พระสงฆ์สาวกและพุทธศาสนิกชนทั่วไป ประชุมฟังธรรมกันตามปกติในเวลาใดเวลาหนึ่งของวัน เพื่อให้เกิดกุศลขันธ์กองบุญในส่วนธรรมสวนมัย บุญที่เกิดจากการฟังธรรมอันเป็นมงคลชีวิตที่สำคัญ เพราะการฟังนั้นเป็นปัจจัยให้เกิดสติปัญญา เกิดความรู้ความเข้าใจในธรรมอย่างถูกต้อง และเป็นทางนำไปสู่การปฏิบัติอย่างถูกต้องต่อไป ดังนั้นท่านผู้เป็นปราชญ์ทั้งหลาย มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น จึงทรงสรรเสริญการฟังธรรมว่าเป็นมงคลประการหนึ่ง วาระนี้จะได้นำธรรมีกถาส่วนนั้นมาชี้แจงแสดงพอสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ท่านสาธุชนทั้งหลาย ในปัจจุบัน ข่าวคราวเกี่ยวกับการแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 เป็นสิ่งที่จะต้องพูดถึงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะโรคนี้ จัดเป็นมหันตภัยที่มาฆ่าชีวิตชาวไทย และชาวโลกเป็นจำนวนมากเกินกว่า 4 ล้านคน นอกจากนั้นยังมีส่วนสำคัญทำให้วิถีชีวิตของชาวโลกเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง ต้องปรับตัวจึงจะอยู่ได้ เป็นยุค New Normal หรือวิถีชีวิตใหม่ โควิด -19 จึงส่งผลกระทบต่อทุกคนมากบ้างน้อยบ้าง บางคนกระทบโดยตรง คือติดเชื้อเอง หรือคนในครอบครัวติดเชื้อ หรือเสียชีวิต ทำให้เกิดการสูญเสีย พลัดพราก บางคนกระทบโดยอ้อม คือแม้จะไม่ติดเชื้อ แต่ก็ได้รับผลพวงจากมาตรการควบคุมป้องกันโรค ในเรื่องการประกอบอาชีพหน้าที่การงาน หรือขาดปัจจัยในการดำรงชีพ ทำให้อยู่อย่างยากลำบาก ความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นเป็นธรรมดาของสรรพสิ่งที่อุบัติในโลกนี้ ซึ่งจะต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจของไตรลักษณ์คือลักษณะ3ประการ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสามัญลักษณะ คือลักษณะที่เหมือนกัน3ประการ อันได้แก่อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างแม้จะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่ก็ต้องมีลักษณะที่เหมือนกัน3อย่างนี้แน่นอน ไม่ล่วงพ้นกฎธรรมดาไปได้ คือเมื่อเกิดมาแล้วก็ย่อมดับสลายไปในที่สุด เข้าในหลักที่ว่า ยังกินจิสมุทัยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความแปรปรวนในท่ามกลาง มีความแตกสลายในที่สุด ตกอยู่ในสามัญลักษณะ สมด้วยพุทธวจนะที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นนิเขปบทณเบื้องต้นนั้นว่า สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพสังขาราทุกขา สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา ซึ่งจะได้อธิบายขยายความพอสมควรแก่เวลา ไตรลักษณ์คือลักษณะประจำของสิ่งทั้งสามประการได้แก่อนิจจตาความไม่เที่ยง คือมีการแปรผันเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นนิจ ทุกขตาความเป็นทุกข์คือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ตลอดไป อนัตตาความไม่มีตัวตนคือไม่อยู่ในอำนาจที่จะบังคับบัญชาได้ ในธรรมนิยามสูตรมีใจความสมบูรณ์ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพสังขาราทุกขาสัพเพธัมมาอนัตตาติ แปลความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะตถาคตอุบัติขึ้นก็ตาม ไม่อุบัติขึ้นก็ตาม ธาตุนั้นคือความตั้งอยู่ตามธรรมดาความเป็นไปตามธรรมดาว่าสังขารทั้งปวง ไม่เที่ยง สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาก็คงตั้งอยู่อย่างนั้นเอง จากนั้นพระพุทธองค์ตรัสต่อไปว่า ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติ ปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพสังขาราทุกขาสัพเพธัมมาอนัตตาซึ่งแปลความว่า ตถาคตตรัสรู้บรรลุธาตุนั้น ครั้นแล้วจึงบอกแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยจำแนก ทำให้เข้าใจง่ายว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา หมายความว่าพระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตาม ไตรลักษณ์สามประการคืออนิจจังทุกขังและอนัตตานี้ก็มีอยู่แล้วประจำโลกพระองค์เพียงเป็นผู้ค้นพบแล้วนำมาเผยแพร่แสดงให้รู้เท่านั้นไม่ใช่ธรรมะที่พระองค์บัญญัติขึ้นเองแต่ประการใด ประการแรกอนิจจตาคือความไม่เที่ยง มีคำบาลีกล่าวว่า สัพเพสังขาราอนิจจาแปลว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง มีศัพท์ที่ต้องทำความเข้าใจคือคำว่าสังขาร สังขารหมายถึงสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งให้เกิดขึ้นมีสองประการ คืออุปาทินกสังขารสังขารที่มีวิญญาณครองเช่นคนและสัตว์ทั้งหลายอย่างหนึ่ง อนุปาทินกสังขารสังขารที่ไม่มีวิญญาณครองเช่นภูเขาบ้านเรือนและสรรพวัตถุบรรดามีในโลกนี้อีกอย่างหนึ่ง สังขารทั้งหลายตามที่กล่าวมาไม่ว่าจะมีวิญญาณหรือไม่มีวิญญาณก็ต้องหยุดตกอยู่ในหลักอนิจจังความไม่เที่ยงทั้งสิ้น ความไม่เที่ยงคือความเปลี่ยนแปลง ความไม่หยุดอยู่กับที่ ความคงทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ของสิ่งต่างๆ ยกตัวอย่างสิ่งที่มองเห็นได้ง่ายเช่นมนุษย์ เมื่อแรกเกิดก็มีสภาพเป็นทารก นอนแบเบาะช่วยตัวเองไม่ได้เลย พออายุ 10 ปีให้หลังเปลี่ยนสภาพจากทารกมาเป็นเด็กที่พอจะช่วยตัวเองได้บ้าง พออายุ 20 ปี เปลี่ยนสภาพจากเด็กมาเป็นหนุ่มสาวเต็มตัว สามารถประกอบการงานทั่วไปได้ พออายุ 40 ปี เปลี่ยนสภาพจากหนุ่มสาวมาเป็นผู้ใหญ่เต็มที่ พออายุ 50 ปี 60 ปี ก็แก่ลงโดยลำดับเห็นได้ชัด ผมสีขาวเป็นดอกเลา ฟันเริ่มหัก หูเริ่มตึง ตาเริ่มมัวฟาง หนังเริ่มเหี่ยวย่น กำลังเริ่มถอย ไม่ว่องไวเหมือนเมื่อหนุ่มสาว พออายุ 70 ปี 80 ปีก็ประกอบการงานไม่ไหว ทยอยกันกลับบ้านเก่าไปตามๆกัน ที่จะเหลืออยู่อายุเกิน 80 ปีนั้นน้อยมาก นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของมนุษย์นี้ ศัพท์ธรรมะใช้คำว่าชรา แปลว่าความแก่ แต่คนทั่วไปมักมองเห็นความชราได้แต่วัยครึ่งหลังของชีวิต ส่วนในวัยครึ่งแรกนั้นมักมองไม่เห็น ชราความแก่นั้นมีสองตอน ตอนแรกแก่แล้วไม่รู้ว่าแก่ เริ่มตั้งแต่เกิดมาจนถึงวัยแก่กลางคน ทางธรรมเรียกความแก่ในช่วงนี้ว่าปฏิจฉันนชรา แปลว่าแก่ปกปิด ตอนหลังนับตั้งแต่ยุคกลางคนเป็นต้นไป อาการของความแก่จะปรากฏ ทางธรรมเรียกความแก่ในช่วงนี้ว่าอปฏิจฉันนชรา แปลว่าแก่เปิดเผย คือแก่แล้วรู้ตัวว่าแก่ เว้นแต่ผู้ตกอยู่ในความประมาทเท่านั้นที่จะค้านตัวเองว่าตนยังไม่แก่ คนประเภทนี้จะเห็นได้ว่าชอบปกปิดความแก่ของตัวไว้ด้วยวิธีการต่างๆ ท้ายที่สุดก็ต้องยอมแพ้ต่อธรรมชาติของความเปลี่ยนแปลง เพราะเป็นกฎธรรมชาติที่ไม่มีใครแก้ไขได้ ส่วนวัตถุทั้งหลายที่ไม่มีวิญญาณครอง ซึ่งเรียกว่าอนุปาทินกะสังขาร เช่นบ้านเรือน โต๊ะเก้าอี้ ที่นอนหมอนมุ้ง เครื่องมือประกอบการทำมาหากิน มีจอบเสียม มีดขวานเป็นต้น สิ่งเหล่านี้นานวันเข้าก็ต้องชำรุดทรุดโทรม สึกกร่อนทำลายไปตามกาลเวลา ความเสื่อมไปของสังขารทั้งปวงที่ว่ามาเป็นเครื่องยืนยันความไม่เที่ยง ต้องแปรผันเปลี่ยนแปลงเป็นนิจ ดังคำบาลีว่า อนิจจาวัตสังขารา อุปาทเวธัมมิโน อุปชิตวานิโรชันติ เตสังวูปสโมสุโข แปลความว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป การสงบสังขารเหล่านั้นเสียได้เป็นสุขดังนี้ ความไม่เที่ยงของสิ่งทั้งปวงเป็นความจริงแท้แน่นอนและความจริงในตัวเองไม่เข้าใครออกใคร ใครจะเข้าใจอย่างไรก็เข้าใจไปแต่สิ่งนั้นย่อมจะไม่เปลี่ยนแปลงไปตามความเข้าใจของเขา เรียกว่าเป็นความจริงของธรรมชาติใครจะคัดค้านไม่ได้สำหรับผู้ที่หลงผิดในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยงนั้นท่านเรียกว่าวิปลาสมี3อย่างคือสัญญาวิปลาสความสำคัญผิดทิฏฐิวิปลาสความเห็นผิดจิตตวิปลาสความคิดผิด ความวิปลาสโดยทั่วไปจะมีลักษณะ4ประการคือ วิปลาสในความไม่งามว่างามวิปลาสในความไม่เที่ยงว่าเที่ยงวิปลาสในความทุกข์ว่าเป็นความสุข วิปลาสในความไม่มีตัวตนว่ามีตัวตน ประโยชน์ของการเรียนรู้เรื่องอนิจจังที่สำคัญคือทำให้ไม่ประมาทมัวเมาในวัยว่ายังหนุ่มสาว ไม่ประมาทในความไม่มีโรคว่ายังแข็งแรง ไม่ประมาทในชีวิตว่ายังไม่ตายเพราะความตายอาจจะมาถึงเมื่อไหร่ก็ได้ทำให้ไม่ประมาทในทรัพย์สินเพราะคนมีอาจกลับยากจนลงได้ทำให้ไม่ลืมตัวในที่ทุกสถานดำรงตนอยู่ได้ตามฐานะ อย่างเช่นเจ้าชายสิทธัตถะถูกพระเจ้าสุโธทนะพระราชบิดา หาวิธีการที่จะขัดขวางไม่ให้พบคนแก่คนเจ็บหรือคนตาย เพื่อจะได้ไม่ทรงรู้สึกเบื่อหน่ายฆราวาสวิสัย ให้เห็นแต่สิ่งที่น่ารื่นรมแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถจะขัดขวางได้ เมื่อทรงพบคนแก่คนเจ็บคนตายก็เกิดความสลดพระทัยในชีวิตที่เป็นอนิจจังเป็นทุกข์จึงตัดสินพระทัยเสด็จออกแสวงหาทางหลุดพ้นจากความทุกข์ จนบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระบรมศาสดาของเราทั้งหลาย ประการที่สองทุกขตาความเป็นทุกข์คือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ มีคำบาลีกล่าวว่าสัพเพสังขาราทุกขาแปลว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ ความทุกข์ตามที่กล่าวไว้ในคัมภีร์พุทธศาสนามีขอบเขตกว้างแคบกว่ากัน ตามความมุ่งหมายที่กล่าวไว้ในที่นั้นๆเช่นความทุกข์ในขันธ์ห้าหมายถึงทุกขเวทนา ความเสวยอารมณ์ว่าทุกข์เช่นปวดมือปวดเท้าปวดหัวปวดท้องปวดหิวปวดกระหายเป็นต้น ทำให้กระวนกระวายทั้งร่างกายและจิตใจหาความสุขไม่ได้เลยในขณะนั้น ความทุกข์ในอริยสัจสี่มีขอบเขตกว้างออกไปอีกคือหมายเอาสภาวะทุกข์ทุกข์ประจำและปกิณกทุกข์ทุกจรมารวมเข้าด้วยกัน ซึ่งประมวลได้ดังนี้ ชาติความเกิดเป็นทุกข์ชราความแก่เป็นทุกข์มรณะความตายเป็นทุกข์โสกะความแห้งใจเป็นทุกข์ปริเทวะความพิไรรำพันเป็นทุกข์ทุกขะความไม่สบายกายเป็นทุกข์โทมนัสความไม่สบายใจเป็นทุกข์อุปายาสความคับแค้นใจเป็นทุกข์การประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นทุกข์ กล่าวโดยสรุปความทุกข์ทั้งหมดดังกล่าวมาไปรวมกันทุกข์อยู่ที่ขันธ์ห้าคือร่างกายของเรานี่เอง ถ้าไม่มีขันธ์ห้าทุกข์ทั้งปวงจะไม่เกิดขึ้นเลยและบรรดาทุกข์ทั้งหมดที่กล่าวมานั้นความทุกข์ข้อแรกคือความเกิดเป็นต้นตอแห่งความทุกข์ทั้งปวงเพราะเมื่อความเกิดมีขึ้นแล้วได้พ่วงเอาความแก่ความตายความเศร้าโศกความพิไรรำพันความคับแค้นใจความประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักความพลัดพรากจากสิ่งที่รักความปรารถนาไม่สมหวังตามมาเป็นแถวถ้าไม่มีความเกิดเสียงเดียวความทุกข์ทั้งหลายจะมีไม่ได้เลย ความทุกข์ในไตรลักษณ์ซึ่งกำลังกล่าวถึงอยู่นี้หมายถึงความทนอยู่ไม่ได้ของสังขารทั้งปวง สังขารทั้งหลาย ทั้งสังขารที่มีวิญญาณครองและไม่มีวิญญาณครอง คงทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ถ้าเป็นมนุษย์และสัตว์ก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไปตามอายุไข จะมีอายุยืนหรืออายุสั้น ก็สุดแต่จะมีกรรมมาตัดรอนหรือไม่ ถ้าเป็นวัตถุสิ่งของก็ต้องทรุดโทรมต้องคร่ำคร่าต้องบุบสลายแตกหักใช้การไม่ได้ในที่สุดก็ต้องแปรสภาพจากเดิมเป็นของอื่นไปคำว่าทุกขตาในไตรลักษณ์นี้จึงแปลได้อีกอย่างหนึ่งว่าทนได้ยากซึ่งกินความหมายกว้างกว่าทุกข์ในที่อื่นที่กล่าวมาทั้งหมด คือรวมเอาทุกข์ในขันธ์ห้าและความทุกข์ในอริยสัจสี่เข้าไว้ด้วย ความทุกข์ทั้งหมด นั้นย่อมเกิดมีแก่มนุษย์โดยเฉพาะ และเกิดขึ้นแก่ทุกคนทั้งชายและหญิงโดยไม่เลือกหน้า พิจารณาดูแลชีวิตของคนแต่ละคนนั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ทั้งนั้น ดังมีคำบาลียืนยันว่าทุกขเมวะหิสัมโพติ ทุกขังติฏฐติเวติจะ แปลความว่าทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ ทุกข์เท่านั้นดับไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับดังนี้ ประโยชน์ของการศึกษาเรื่องความทุกข์ทำให้ทราบว่าชีวิตของคนนั้นระคนอยู่ด้วยทุกข์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จะต่างกันบ้างก็แต่ใครจะทุกข์มากใครจะทุกข์น้อยกว่ากันเท่านั้นเอง เมื่อความจริงเป็นดังนี้แล้วถึงคราวเผชิญทุกข์จะได้ใช้ปัญญาพิจารณาแก้ทุกข์โดยแยบคาย ไม่ยึดมั่นถือมั่นในความทุกข์นั้นจนเกินไปในที่สุดก็คงแก้ปัญหาได้หรืออย่างน้อยก็หนักเป็นเบาพอนานวันไปความทุกข์ก็จะอันตรธานหายไปเองตามหลักของอนิจจัง อย่าให้เป็นเหมือนลิงตัวนี้มีเรื่องเล่าว่าลิงตัวหนึ่งในประเทศอินเดียชอบแอบไปขโมยผลไม้ในสวนกินเป็นประจำ ชาวสวนจึงคิดหาวิธีจับลิงโดยใช้กล่องไม้ซึ่งมีฝาด้านหนึ่งเจาะรูเล็กๆไว้ พอให้ลิงสอดมือเข้าไปได้แล้วนำถั่วซึ่งเป็นของโปรดของลิงมาใส่ไว้เป็นเหยื่อล่อ วันหนึ่งเมื่อลิงมาที่สวนและเห็นถั่วอยู่ในกล่องก็เอามือล้วงเข้าไปหยิบกำเอาถั่ว แต่พอจะดึงมือออกมาก็ติดฝากล่องเพราะมือที่กำอยู่นั้นใหญ่กว่ารูที่เจาะเอาไว้ ลิงพยายามดึงเท่าไหร่ก็ไม่ออกพอถูกชาวสวนไล่จับก็ปีนขึ้นต้นไม้ไม่ได้ เพราะมีมือเปล่าอยู่ข้างเดียวสุดท้ายก็ถูกจับและฆ่าตาย หากจะนำมาเรื่องนี้มาเปรียบเทียบกับคนเราก็จะพบว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอยากได้อยากมีหรือใฝ่ฝันอยากจะเป็นจนถึงกับยึดเอาไว้อย่างเหนียวแน่นนั้นเป็นสาเหตุสำคัญแห่งความทุกข์ได้ทั้งสิ้น แต่ถ้าคลายความยึดมั่นจากสิ่งที่อยาก หรือสิ่งที่ได้ ลงเสียบ้างทุกโศกก็จะลดน้อยถอยลง วิธีปฏิบัติผู้รู้ท่านแนะนำไว้ว่าเมื่อได้สิ่งใดมาก็ให้บอกกับตนเองก่อนว่าสิ่งนี้ไม่ทนไม่ทานอยู่กับเราไม่ได้นาน วันหนึ่งถ้ามันไม่จากเราเราก็ต้องจากมัน การพิจารณาอย่างนี้อยู่บ่อยๆจะช่วยคลายความยึดมั่นถือมั่นลงได้และเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติเพราะช่วยแก้ปัญหาชีวิตได้ไม่ว่าจะความทุกข์เฉพาะหน้าหรือปัญหาระยะยาว ลิงตามที่กล่าวมานี้หากมันเฉลียวใจสักหน่อยก็เพียงแค่คลายมือที่กำไว้ออกเท่านั้นมันก็จะหนีรอดแล้วแต่เพราะต้องการจะเอาถั่วให้ได้ไม่ยอมปล่อยนั่นเองสุดท้ายจึงจบชีวิตฉันใดก็ฉันนั้น ความทุกข์ในชีวิตก็คล้ายคลึงกันบางครั้งเพียงแต่เราปล่อยวางลงบ้างเท่านั้นก็สามารถออกจากปัญหาได้อย่างคิดไม่ถึงดังคำที่ท่านกล่าวไว้ว่าถ้าปล่อยก็ว่างถ้าวางก็เบาถ้าเอาก็หนัก ลองทำดูก็จะประจักษ์ด้วยตัวเอง ประการที่3อนัตตาคือความไม่มีตัวตน มีคำบาลีกล่าวว่าสัพเพธัมมาอนัตตาแปลว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา คำว่าธรรมทั้งหลายหมายความรวมเอาสังขารและวิสังขารเข้าด้วยกัน สังขารคือสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งดังได้อธิบายมาแล้ววิสังขารคือสิ่งที่ปัจจัยไม่ได้ปรุงแต่งได้แก่นิพพาน ลักษณะของอนัตตามี4ประการคือไม่เป็นไปในอำนาจแย้งต่ออัตตาหาเจ้าของมิได้เป็นของว่างพึงพิจารณาทีละข้อเป็นลำดับไป ลักษณะที่หนึ่งไม่เป็นไปในอำนาจคือบังคับบัญชาไม่ได้เช่นเราจะขอร้องร่างกายว่าขออย่าแก่เฒ่าชราเลยขออย่าเป็นไข้ได้ป่วยเลย ขออย่าเพิ่งตายเลยก็ขอร้องไม่ได้ แสดงว่าไม่เป็นไปในอำนาจบังคับบัญชาไม่ได้จึงไม่อยู่ในอำนาจของเรา ลักษณะที่สองแย้งต่ออัตตาคือไม่เป็นตัวตนพอที่จะยึดถือได้ว่านั่นเป็นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นตัวตนของเรา ด้วยเหตุนี้จึงแย้งต่ออัตตาโดยสิ้นเชิง ลักษณะที่สามหาเจ้าของมิได้ สังขารร่างกายของคนเป็นกระบวนการธรรมชาติไม่เป็นของใคร มันจะเจริญหรือทรุดโทรมก็สุดแต่เหตุปัจจัยภายในอันมีกลไกในตัวของมันเอง ธรรมชาติของมันเอง ทางวิทยาศาสตร์เชื่อว่าร่างกายของคนที่เจริญเติบโตหรือแคระแกร็นเป็นด้วยอำนาจของน้ำเลี้ยงภายในที่เรียกว่าฮอร์โมนเป็นตัวผลิต ถ้าต่อมที่ผลิตฮอร์โมนทำหน้าที่ผิดไปร่างกายก็ผิดปกติไปด้วย การทำงานของต่อมฮอร์โมนนี้ไม่อยู่ในอำนาจของใครจึงชื่อว่าร่างกายหาเจ้าของมิได้ ลักษณะที่ 4 เป็นของศูนย์หรือว่างเปล่า ร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหลายซึ่งมีรูปร่างมองเห็นได้นั้น ความจริงประกอบขึ้นด้วยเซลล์เป็นจุดเล็กๆมองไม่เห็นด้วยตา จับต้องไม่ได้จึงเรียกว่าเป็นของศูนย์คือว่างเปล่า แม้แต่วัตถุสิ่งของเช่นโต๊ะเก้าอี้ที่ทำด้วยไม้มองกันให้ลึกซึ้งจริงๆแล้ว ก็จะมองไม่เห็นโต๊ะเก้าอี้ที่มีตัวตนเพราะถ้าจะแยกให้ละเอียดเป็นส่วนย่อยที่สุดแล้ว มันจะเป็นการหมุนเวียนของสิ่งที่เป็นพลังงานไม่มีตัวตนซึ่งเป็นของศูนย์นั่นเอง ด้วยเหตุผลดังกล่าวมาการเข้าไปยึดถือสิ่งต่างๆแม้แต่ร่างกายและจิตใจโดยความเป็นตัวตน จึงเป็นการยึดถือที่ผิดจากหลักสัจธรรมซึ่งท่านเรียกว่าทิฏฐิวิปลาสคือเห็นผิด แต่คนเราได้ถูกสอนให้ยึดถือกันมาเป็นเวลานานตั้งแต่พอรู้เดียงสาความยึดถือเช่นนั้นจึงแทรกซึมซ่อนเร้นอยู่อย่างแนบสนิทภายในดวงใจยากที่จะถอนออกได้ มีผู้สงสัยว่า เมื่อพระพุทธเจ้าสอนเรื่องอนัตตาไม่มีตัวตนแล้วเหตุไฉนในที่บางแห่งจึงสอนว่าให้ถือตนเป็นที่พึ่งเล่า ข้อนี้ต้องพิจารณาถึงสัจจะสองอย่างคือสมมุติสัจจะจริงโดยสมมุติและปรมัตถสัจจะจริงโดยปรมัตถ์ ในทางปฏิบัติพระพุทธศาสนาสอนให้ยอมรับความจริงทั้งสองอย่าง สมมติสัจจะความจริงโดยสมมติเช่นคำพูดที่สมมติเรียกกันว่ามารดาบิดาสามีภรรยาศิษย์อาจารย์บุตรธิดาเป็นต้น การยอมรับสมมติอย่างนี้ก็เพื่อปฏิบัติตัวให้เหมาะสมตามฐานะของตน ถือเป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่งอันเป็นประโยชน์เกื้อกูลในสังคม ปรมัตถสัจจะความจริงโดยปรมัตถ์ หรือความจริงขั้นสุดท้าย ท่านสอนไม่ให้ยึดถือตัวตนเพราะการยึดถือตัวตนก็ยังไม่พ้นไปจากทุกข์ได้ ผู้ติดในสมมติเกินไปก็มักหลงผิด ยึดถือเอาสมมติเช่นยศถาบรรดาศักดิ์ที่เขาตั้งให้ว่าเป็นตัวตนจริง เป็นเหตุให้ยกตนข่มผู้อื่นหลงตัวว่าดีวิเศษไม่มีใครเท่าทำให้วางตัวสูงเกินจริงทำให้กิเลสฟูมากขึ้น เป็นที่รังเกียจของผู้ได้พบเห็น ผู้ดำรงตนเช่นนี้ถ้าหากได้รู้ปรมัตถสัจจะเสียบ้าง ก็จะเป็นทางให้คลายทิฏฐิมานะลง ทำให้เบากายเบาใจไม่ต้องแบกสิ่งที่สมมติเกินไป สำหรับผู้ที่หนักในปรมัตถ์ ไม่ยอมรับสมมติเสียบ้างเลยก็อาจปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมในสังคมด้วยเหตุอะไรๆก็เป็นสมมติไปทางนั้นหนักเข้าก็ถึงขั้นปฏิเสธคุณของบิดามารดาครูบาอาจารย์ปฏิเสธบุญบาปซึ่งเป็นผลของกรรม ผู้มีความเห็นเช่นนี้ไม่ยังประโยชน์ให้สำเร็จแก่ตนเองเลยมีแต่จะเป็นโทษอย่างเดียว การทำความเข้าใจในเรื่องอนัตตาจึงต้องประกอบด้วยโยนิโสมนสิการ คือต้องมีปัญญากำกับเสมอ ประโยชน์ของการเรียนรู้เรื่องอนัตตา ทำให้เราทราบความจริงว่า สังขารร่างกายของเราฝืนความปรารถนาบังคับบัญชาไม่ได้ เป็นไปตามเหตุปัจจัยในตัวของมันเองเมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ก็จะเป็นเครื่องผ่อนคลายความทุกข์ความเดือดร้อนในชีวิตประจำวันได้ดี เพราะในชีวิตประจำวันนั้นคนส่วนใหญ่ปรารถนาในสิ่งต่างๆและบุคคลต่างเป็นไปตามปรารถนาของตน เมื่อไม่ได้ตามประสงค์ก็เดือดร้อนใจฉะนั้นการพิจารณาเรื่องอนัตตาให้เข้าใจจริงๆจะช่วยให้ชีวิตไม่ต้องถูกเผารนด้วยราคะโทสะโมหะจนเร่าร้อนเกินไป นับว่าเป็นกำไรแห่งชีวิตมากทีเดียว อย่างเช่นนางกีสาโคตมี ได้สูญเสียลูกชายซึ่งกำลังน่ารัก ทำให้นางทำใจไม่ได้พยายามอุ้มศพลูกชายไปหาหมอคนแล้วคนเล่าเพื่อให้ช่วยรักษาลูกชายให้ฟื้นชีพเหมือนเดิม แต่ไม่มีใครสามารถจะช่วยนางได้ จนมีคนแนะนำให้นางไปหาพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงใช้วิธีการให้นางไปขอเมล็ดพันธุ์ประกาศจากบ้านที่ไม่มีคนตายมา เพื่อปรุงเป็นยาชุบชีวิตลูกชายจนแล้วจนรอดก็เจอแต่บ้านที่มีคนตายทั้งสิ้นจึงทำให้นางได้เข้าใจชีวิตได้เข้าใจถึงหลักของธรรมชาติมีแก่มีเจ็บมีตายจนปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นนำศพลูกชายไปทิ้งในป่าช้า และได้ขอบวชในพระพุทธศาสนาจนได้บรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ขีณาสพในที่สุด เพราะฉะนั้นเมื่อสรรพสิ่งตกอยู่ภายใต้อำนาจของไตรลักษณ์ซึ่งเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเช่นนี้ จึงไม่ควรดำรงชีวิตด้วยความประมาทเพราะคนประมาทไม่ต่างอะไรกับคนที่ตายแล้วส่วนคนไม่ประมาทแม้จะแตกสลายไปตามหลักของไตรลักษณ์ก็ยังเป็นอมตะ เพราะดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าและเป็นประโยชน์ดังนั้นจึงไม่ควรประมาททุกลมหายใจเข้าออกเพราะสังขารร่างกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา สมดังพระบาลีนิเขปบทในเบื้องต้นว่าสัพเพสังขาราอนิจจาเป็นต้นแปลความว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาดังนี้มีนัยยะดังวิสัชนามาด้วยประการฉนี้ เทศนาปริโยสาเนในวสานการเป็นที่จบลงพระธรรมเทศนานี้ รัตนตยานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และเดิมหน้าแห่งกุศลผลบุญทั้งมวลจงมารวมกันเป็นตบะเดชะภรวะปัจจัยอำนวยอวยชัยให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงปราศจากความทุกข์ความโศกโรคภัยอุปสรรคและภยันตรายต่างๆเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและการดำเนินชีวิตพร้อมทั้งเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติจงทุกประการรับประทานแสดงพระธรรมเทศนาในติรักขณกถากล่าวพรรณนาถึงไตรลักษณ์หรือลักษณะสามประการของ สังขารทั้งปวงมาพอสมควรแก่เวลา ขอสมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้